โดน โห ปีนเผาเลยครับ ปีนเผาเลย30เหรอ30 เมตรเหรอ พยัคฆ์ รวมมิตรสวัสดีครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆเลาะหายิงปลาตามห้วยเนาะ อันนี้จะเป็นห้วยที่มีปากท่ออยู่เนาะ หมายก็สวยอยู่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นต้นนั้นแหละ ผมว่าน่าจะมีปลาช่อนนะเพราะว่ามันจะมีปลาตัวเล็กอยู่เนาะ ไปพี่น้อง ลุยเลยดีกว่าเนาะมันหมานครับ วันนี้ก็จะใช้ปีกค้างคาวนี่แหละ อันนี้ผมเพิ่งใส่มาหมาดๆเลยเนาะ ต้นนี้แหละพี่น้อง ตำแหน่งตรงนั้นพอดีเลย รอยมีคนขึ้นอยู่เนาะ กิ่งนี้พอดีเลยยิงลงไปนู่น30 เมตร โอ้ย ไม่ถึงเลย ตกต่ำนิดนึงโอ้โห30 เมตรอ่ะ โอ้โห ไกลเกิน ลองดูดู โอ้ย ไม่โดน ไกลเกิน พวดเลย โดนไหม สายวิ่งเหรอวะ โอ้ยอย่าบอกว่าลูกฟาดนะ เอาโดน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  เอาไม่โดนโถ่เอ้ย หรือว่าโดนวะเอาโดน เอาโถนึกว่าไม่โดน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  สายไหนก็เอาแล้ววะตอนเนี้ย ผมก็นึกว่าไม่โดนนึกว่าลูกฟาด มาดูไซส์ปลาช่อนห้วยเนาะ โอ้นี่นัดที่3นะ โอ้นึกว่าไม่โดนโอ้สวยนะเนี่ย ไซส์สวย ปลาช่อนห้วยเนาะ ไซส์สวยอยู่ โอ้นึกว่าไม่โดนมา2ตัวตรงนั้นนะ นู่นอีกตัวหนึ่ง มีแต่ไซส์เนี่ยเนาะ30เหรอ30 เมตรเหรอ30 เมตรเหรอไม่โดน <laughs> โดนไหม โดนเปล่าวะ30 เมตรโอ้มีแต่ขึ้นด้วย พี่ก็ขึ้นแบบไกลเกิน อย่าบอกว่าโดนนะโดนโดนโดนเอาก็บอกตกอีก โดน อย่าบอก โอ้30 เมตรโดนเฉย ก็บอกตกเลย ติดอะไรอ่ะ โอ้เข้าจุดพอดีเลยผมเล็งตรงนี้พอดี สายสวยอยู่นะ โดน โห ปีนเผาเลยครับ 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 ติดอะไรวะเนี่ย ผักบุ้ง นะ กระบอกเก็บไว้เลย ต้องสาพี่น้องติด ขึ้นใกล้ๆตรงหน้าเลยนะตอนแรกมันขึ้นตรงนั้น ปลาหมอดันบ้วนมันก็เลยมาขึ้นตรงนี้ ใกล้กว่าเก่าอีก มีแต่ไซส์นี้จริงๆนะ เข้าจุดพอดีเลย ไซส์สวยนะ3ตัวพี่น้อง มันก็มาเรื่อยๆนะหมายนี้หมายใหม่ มันก็ล่องมาเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้มันสุดปากท่อพอดี เขาก็จะล่องมาฝั่งนู้นแล้วก็ ห้วยหนูยาไปนู้นข้างในยังไม่ได้เข้าไปเลยนะ มันก็ล่องมาตรงเนี้ยมาเรื่อยๆผมก็อยู่ต้นเนี้ยตั้งนานแล้วนะ โอ้ ไฟสวยอยู่ ติดอะไรเนี่ย แกยากเท่ลูกพี่ อ๋อตัวเงินตัวทองตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ มันจระเข้เลยด้วย โอ้ย โอ้มันเข้าถ้ำมัน อันนั้นคือถ้ำมัน หมายนี้ผมพามาหมายแม่น้ำชีเนาะ แม่น้ำชีมันก็ขุ่นๆอยู่เนาะ ปลาชะโดปลาแรดส่วนใหญ่มันก็จะล่องไปเรื่อยๆพี่น้อง มันยังไม่เข้ากอไผ่นะ อันนี้ผมนั่งมาครึ่งชั่วโมงยังไม่เห็นสักตัวเลยนะ ปลาตัวเล็กก็ไม่มี น้ำมันขึ้นปลามันก็เห่อน้ำเนาะ มันก็ไปตามน้ำหมด ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย แม่น้ำชีเนี่ยนะ เดี๋ยวนั่งอีกสักพักถ้าไม่เจอตัวผมว่าจะกลับบ้านแล้วเนาะเพราะว่าฝนมันจะตกพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ กลับมาถึงบ้านแล้วครับ วันนี้ผมก็หมาน3ตัวเนาะปลาช่อน โอ้ผมเจอเป็น10เนาะยิงก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะเพราะว่า ระยะยิงมันไกลเนาะแล้วมันก็เร็วด้วยเนาะ ระยะยิงโห30 เมตร35 เมตร ก็ใช้หน้าไม้ ยกยิงทำเองเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่งใส่มันมาดเลยนะ ปีกค้างคาวเนาะ ก็พอได้กินพี่น้องมันหมานครับเจอกันคลิปหน้าครับ ช่วงนี้ปลามันเห่อน้ำเนาะมันก็ไปเรื่อยๆเนาะแม่น้ำชีนะโหปลาเยอะแต่ว่า น้ำมันขุ่นอยู่เนาะตอนนี้